เอาดู เอาดู
เอาผู้สาวมาขายให้หน่อยเร็ว สาวน้อย หมอปลาเอาหยังเลือกไป
เอ้ย โปรดิวเซอร์อยากกินอะไรเป็นพิเศษ ผมลองถามโปรดิวเซอร์ผม โปรดิวเซอร์
เขียบ เขียบ
บักเขียบนั่นนะ
อยากกินบักเขียบนี่นะ
แล้วมากินบนรถเนี่ยนะ อย่างนี้ มันจะไม่เละเลย
กินมะพร้าวบ่
ไม่ ไม่ เอาลำไยดีกว่าไหม
เนี่ย สาวน้อยจักปีวะ ขายของ
ลำไยดีกว่าไหมนี่
13 ปี โอ้ ขยันเนาะ มันก็สบายดี โอ้ กล้องย้อนแสงไป
เอา แล้วนี่ อันนี้โลเท่าไหร่ครับ
ตะแพงเนาะ
60
60
กินมะเขียบนั่น อยากกินมะเขียบ เอามะเขียบ มะเขียบเท่าไหร่
โอ้โห แล้วขับรถแล้วคุณจะกินยังไง
ฮะ
60 60,000
60,000 ป้า ขายแพงใช่ปะ
60,000 โลละ 60 บาท
เฮาอยู่ไทยเนี่ย 60,000 เนี่ยหาเงินไปซื้อ
แล้วลำไยล่ะครับ
อ่ะ เจ้าสิเอาหยัง เจ้าอยากไป เจ้าเลือกอย่างเนี่ย อันเนี้ย ไอเนี่ย
กิโล 20 บาท
กิโลละ 20 บาท 20 บาทเงินไทยนะ 20,000 20,000 หมอปลา 20,000 กีบ
หมอปลามักอยู่บ่ 13 ปี มักบ่
ฮะ
มักบ่
ไม่ติด
มักได้ มักได้ มักได้
เออ ก็ไม่ติดนะ
ไม่ติด
เออ เอา โอเค งั้นเอาลำไยก็ได้ครับ ลำไยกินง่ายๆหน่อย เพราะว่าเราขับรถเนี่ย ส้มมาไหมอ่ะ เดี๋ยวผมปอกให้
กินลำไยเหรอ
เออ แล้วส้มมาเอาไหม
ว่า
เอาแต่ลำไยนะ
หยอกสาวอย่างเดียว สาวชื่อหยังไง
สาวเมย์
ฮะ
เมย์
เมย์ รอบหน้าเด้อ มาซื้อซอยเด้อ
3 ล้านแล้ว
รอบนี้อ้ายบ่ไหวนำหมอปลาเนาะ
ไม่มีใครรู้จัก รู้จักหมอปลา คนไม่ดัง
ฮะ
33
33,000 โอเค